สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เห็ดออกมาเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำน้ำพริกเห็ดกันนะคะแจ่วเห็ดเนาะทำแบบ สไตล์ของพี่นะคะ ง่าย ๆนะคะ ก็เท่าที่มีนะคะ ก็เห็ดอะไรก็ได้นะคะ วันนี้มีเห็ดนี่เนาะเขาเรียกเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ เมืองไทย นี่นะคะ อีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เห็ดอันนี้นะคะ อันนี้พี่ก็หั่นแล้วเป็นตัวอย่างเนาะนี่นะคะ มีสามเห็ดนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปคั่วไปย่างเห็ดกันค่ะ ค่ะ เอาเข้าเตาอบนะคะ ก็ ยังควันโขมงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันนะคะ ค่ะ น้ำปลาร้าขาดไม่ได้ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกัน ไข่ต้มอีกแล้วค่ะวันนี้ ไข่ต้มข้าวเหนียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ทาน มื้ออื่นนะคะ น่าทานมากค่ะ เมื่อกี้ชิมแล้ว ตอนแรกคิดว่าไม่เผ็ดนะคะ เผ็ดมากค่ะ แซ่บเลยค่ะ แซ่บ หน่อไม้นะคะ ไข่ต้มอีกแล้วค่ะ เมนูหลัก แล้วก็ ประหยัดด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ อากาศเย็นมาก มาทานด้วยกันค่ะ น้ำพริกเห็ด ตอนแรกคิดว่าไม่เผ็ดนะคะ เผ็ดมากเลย ข้าวเหนียวร้อนๆ ค่ะ หน่อไม้ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ เท่าที่เห็นนี่ เขาขายถุงละ 100 เยน ก็ประมาณเกือบ 30 บาทนะคะ อันนี้ ก็โอค่ะ อร่อยแซ่บเลยค่ะ ไม่ได้ทำกินนานแล้วเนาะ น้ำพริกเห็ด เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ วันนี้ว่า เผ็ดมากเลย เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปลงหลายๆ คลิปหน่อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ <coughs> โอ้ เผ็ดค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ พี่ตุ๊กนะคะ